สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว โอลิเวอร์ ไฮเปอร์ Max นะครับอ่ะคลิปนี้ยังไม่มีข้อมูล Ranger นะ ก็ขาดแค่ความกว้าง skill เท่านั้นอ่ะผมแกะคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างจากของจริงเท่าไหร่นะครับเอามาดูกันที่ status ดีกว่านะครับโอลิเวอร์เป็นพลังไม้อ่ะเกมนี้การันตีแน่นอนนะ สายพลังธาตุไม้นะครับทุกตัวมีความถึกแน่นอนนะครับตายยากนะ แต่ว่าชนะธาตุเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่าธาตุปกตินะครับมันก็เป็นงูกินหางอ่ะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะในเรื่องของการแพ้ธาตุนะครับอ่ามีพลังโจมตีกาย max เนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น สูงนะแต่ว่ายังไม่สุดอ่าพวกสายพลังนะครับพลังโจมตีเดิมหนึ่งล้านมีหลายตัวครับล้านขึ้นมีหลายตัวนะอ่าแต่ว่าเดือนนี้นะครับก็มี buff กลุ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ buff เดือนด้วยอ่าฉะนั้นเนี่ย Ranger รอบนี้นะครับก็จะตีหนักเป็นพิเศษนะ อ่าเดี๋ยวต้องทดสอบนะครับเพราะว่ามันมีนะบางตัวที่แบบว่าเฮ้ยตัวเลขดูสูงไว้แต่พอตีจริงทำไมดูไม่หนักมีนะครับเกมนี้ผมรีวิวแล้วแบบมีหลายตัวเหมือนกันแต่บางตัวที่แบบว่าดูเหมือนจะหนักไม่มากเท่าไหร่แต่ตีจริงโอ้หนักมากมีอยู่เหมือนกันนะอ่ะอย่างเช่นอดัมนะครับตอนที่มาใหม่ๆนะอันในส่วนของพลังชีวิตนะครับมีอยู่แปดล้านห้า max นะอันนี้เหมือนกันนะสูงครับแต่ยังไม่สุดอ่าพวกสิบล้านขึ้นสิบสองล้านเนี่ยมีหลายตัวนะอ่าแต่สาย Ranger กับธาตุครับก็การันตีความถึกอยู่แล้วนะครับ อ่าตำแหน่งยืนครับเป็นตัวชนใกล้ได้นะถูถ่ายได้อยู่ครับจุดหนึ่งร้อยนะครับเคลื่อนที่หนึ่งร้อยแปดถือว่าไวนะอ่าค่อนข้างไปทางไวครับความเร็วในการโจมตีก็กลางๆครับอา cooldown Ranger ปกติ Ultra เก้า Hyper สิบสาม max หันครึ่งนะครับแร่ธาตุใช้น้อยอันนี้ดีนะปกติไอ Ranger แบบเนี้ยนะครับมันต้องใช้แร่แบบแบกแร่มากอันนี้ถือว่าใช้แร่น้อยนะแถม buff เดือนอีกอ่าก็ใช้แร่น้อยนะครับแต่ถ้าเกิดจะสลับเป็นเก้าดาวซึ่งตัวนี้ผมน่าจะสลับนะเนื่องจากว่าเก็บกักวัตถุดิบเอาไว้เยอะอ่าแถมอยากจะทดสอบอะไรบางอย่างอ่าด้วยนะครับอ่าความสามารถ Hyper นะครับแล้วก็ความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมจะทดสอบนะฉะนั้นตัวนี้ผมน่าจะทำคิดว่าน่าจะทำเป็นเก้าดาวนะครับอ่าเน้นการทดสอบการรีวิวนะอ่ะช่องผมอย่างที่บอกนะต้องเน้นรีวิวเป็นหลักครับอ่ะ skill หนึ่งครับ damage ทะลุกระเด็นพื้นฐานเลยซึ่งถ้าเกิดเป็น damage ทะลุ stun เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวตึงมากไปซึ่ง stun โยนไปที่ baki แล้วอ่ะหลายคนเนี่ย พอใจนะแต่ว่าผมยังไม่มีเดี๋ยวค่อยมีก่อนผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเบลไหมเบลดันมาจินะซึ่งหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะแม้ว่าอ่า skill จะเหมือนกันธาตุเหมือนกันนะมันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องมีก่อนแล้วต้องทดสอบนะอ่ะซึ่งพอเป็น damage ทะลุกระเด็นก็ถือว่ามาตรฐานแล้วกันนะครับอ่าความกว้าง skill ก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย จุดอ่ะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าแอบมีข้ามหนึ่งนิดๆไม่ได้มีอะไรนะก็ยิงจากหน้าไปหลังครับประมาณนี้ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย จุด cooldown skill สิบวิแอบเสียใจนิดนึงเออแต่หลังๆเนี่ยตัวหลังจากเนี้ยน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วล่ะนะครับอ่าอันนี้ก็สิบวิโอเคได้อยู่นะครับโดยปกติ skill หนึ่ง สิบสองวิแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตัวโหดๆหน่อยจะประมาณห้าวิอ่ะอันนี้สิบวิก็ถือว่าเยอะไปหน่อยนะอ่ะแต่ก็ได้ครับส่วน skill สองครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมอ่า ฮิวเลือดก่อนเลือดหลบ skill อันนี้ถือว่าเป็น combo buff ที่ป้องกันทีมดีสุดแล้วนะอ่าถ้ามีอมตะอีกอันหนึงก็ครบสูตรเลยครับอ่าแต่ว่านี้ฮิวเลือดก่อเลือดหลบ skill ก็เจ๋งแล้วนะครับ buff หน้าป้อมอ่ากว้างมี สี่ร้อย จุดแน่ๆอ่าผมทดสอบกับตัว สามร้อยแปดสิบ จุด buff ถึงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมี สี่ร้อย จุดนะครับอ่า cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับ ความสามารถ hyper เพิ่มแร่ หนึ่งพัน บอกเลยว่าโหดด้วยความสามารถผมมองว่าใช้ยาว อันนี้คนมีเนี่ยยิ่งมีครบนะ ผมบอกเลยว่าแต่ตัวติดไม่เท่ากัน ซึ่งตัวเนี้ยเบื้องต้นผมว่าติดดี ต้องทดสอบสักระยะหนึ่งก่อน ผมว่าตัวนี้ติดดีนะ แต่มันเป็นกลุ่มความสามารถที่ใช้ยาวอยู่แล้ว เดี๋ยวมันมีช่วงติดดี ถ้าสมมติว่าเฮ้ย อันนี้ติดไม่ดีเลย เดี๋ยวสักพักมันต้องมีช่วงที่ติดดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่ใช้ได้ยาวนะ และ Ranger มันถึกด้วยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่ผมอยากจะทำเป็นเก้าดาว ผมจะทดสอบดูว่าความสามารถฟื้นพลังก็คือตายแล้วฟื้นนะ ว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะติดนะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ได้อีกหรือเปล่าผมอยากจะทดสอบอันนี้นะ ส่วนนี้ไม่สนใจ ผมไม่สนใจ พี สิบสอง นะครับ ส่วนนี้ได้อยู่นะกันน้ำแข็งนะครับส่วนการใส่เกียร์ ถ้าไม่มีเกียร์วุธดีๆเลย จะใส่เป็นถึกอย่างเดียวก็ได้อ่าเน้นป่วนทะลุกระเด็นนะครับ เอามา buff นะครับ แล้วก็ติดความสามารถ hyper นะอ่ะกลุ่มความสามารถ hyper ผมบอกอยู่แล้วนะครับว่าใช้เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้ กรณีที่แบบไม่มีกบจริงๆ อยากจะใช้ความสามารถอ่ะลองได้ไหม ได้ครับเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ สลับเนี่ยติดนะครับ เพราะว่ามันเน้นจากการปล่อยตัว อ่านี้ทำให้ดูแล้วนะ ไม่ได้มี rate อะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ติดได้นะครับ อ่า ก็อาจจะมีเกียร์ปล่อยตัวไวนะครับ อ่าบอกว่ามันเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะการใส่เกียร์ก็ตามนั้นนะ ถ้ามีแต่เกียร์ธรรมดาก็ธนูก็ได้ครับ ตรงกลางก็เกียร์ป้องกันดีสุด คือมันก็ไถไปได้เท่านี้นะอ่ะผมก็พื้นฐานประมาณนี้ อ่ะส่วนศักยภาพนะครับก็ สายพลังนะ ผมก็เน้นพลังคือบางส่วนเนี่ยผมบอกไปแล้ว บางส่วนมันก็เพิ่มไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่บางส่วนมันก็เพิ่มเยอะจริง พวกค่าเปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ยมันเห็นผลชัดเจนนะครับอ่าซึ่งผมเน้นไปที่ Ranger ตัวเก่งอยู่แล้ว คือถ้ามันเก่งเหนือกว่าเนี่ยศักยภาพไม่ต้องตีบวกก็ชนะได้นะ แต่ถ้าเกิดเจอตัวพอๆกันอ่ะมีศักยภาพบางส่วนเนี่ยมันค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมานะครับอาฉะนั้นก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกนะถ้าแบบ ว่างนะครับ มีขนนกเยอะนะครับ ก็เก็บไป เออ มันก็เพิ่มขึ้นจริงนะ เพิ่มขึ้นจริงนะครับ อ่า buff หน้าป้อม อันนี้เอา damage ก่อน นี่ เฮ้ยทำไมดูเหมือนมีวิงวิงขึ้นมานิดนึง แอบมีวิงวิงนะอ่า damage ดูเหมือน แค่พอได้นะผมว่าเน้นเป็น damage สะสมแล้วกันอ่ะตรง buff เนี่ยผมว่า เอฟเฟกดูขึ้นช้าปกติเนี่ย ถ้าไล่เวทต่อยช้าแค่ไหนเนี่ยถ้าเป็น skill buff เนี่ยเอฟเฟกขึ้นก็คือโอเค อันนี้ถือว่าเอฟเฟกก็ไม่ได้ช้ามากนะ แต่ก็ไม่ได้แบบไวนะครับ อ่ะส่วน damage กระเด็นก็มีเหงือนิดนึงแต่ไม่ช้านะดูนะครับ นิดนึงนิดนึงอ่ะได้อยู่ได้อยู่ เออ ภาพรวมถือว่าเป็นตัวพื้นฐานที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบอีกด่านหนึ่งให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเหมือนมันจะมีข้ามหนึ่งเล็กๆ ไม่มีอะไรครับ ก็สามสิบจุดห้าสิบจุดนะสำหรับข้ามหนึ่งนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวพื้นฐานที่ทำ max ได้ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวถึกอยู่แล้วครับอ่า skill พึ่งพาได้นะครับ damage อาจจะดูยังไม่หนักมากเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger จะเห็นชัดกว่านี้ นี่เอฟเฟกต์ขึ้นช้านิดนึงนะครับอ่ะส่วน skill สอง ซุ่มเข้าไป นี่อาจจะมีข้ามบางตัวจะมียิงไม่โดนอาจจะมีข้ามกลุ่มข้างหน้าเล็กน้อยนี่ประมาณนี้ อ่านิดๆหน่อยๆครับไม่มีอะไรนะครับอ่าไม่ได้มีการข้ามลึกเป็นพิเศษนะครับ ตามปกติของ Ranger ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไล่จากหน้าไปหลังเป็นหลักนะครับ นี่ไม่ได้มีอะไรนะเต็มที่ก็ข้ามเล็กๆน้อยๆครับ อ่าก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะ อ่ะทดสอบกับ Ranger ครับ อ่าสองตัวเบาๆ อ่านี่เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะเผื่ออยากจะเห็นเป็นคลิป battle ฉบับเต็มครับ เออผมเอาพลังไม้สองตัวมาตีนะครับ คือตัวมันเก่าแล้วอะ อ่าอย่างตัวเนี้ยเมริโอดัสมันเก่าแล้วครับ อ่ะมาทดสอบดูครับ อ่าตัวเก่าแต่ผมก็มองว่าเมริโอดัสยังเป็นตัวที่เก่งมากคือเดิมตอนออกมาแรกสุดเนี่ยมันเป็นตัวที่โหดจัดจริงๆอ่ะผมก็เลยมองว่าในลีกทั่วไปนะผมว่ายังเก่งอยู่มากๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลีกที่สูงจริงๆเนี่ย Ranger เยอะมีตัวแทนเยอะนะครับแค่นั้นเอง ซึ่งผมยังมองว่ามันยังเป็นตัวที่ติด stun แม่นมากๆอยู่ อ่า Master ก็ยังใช้ดีผมว่าก็ใช้ดีแต่ถ้าเกิดเป็น top ตำนานก็แน่นอนนะมันมีโอกาสหลุดทีมสูงครับ Ranger นะครับนี่ดูครับนอนเด้งพื้นอย่างเดียวเลยเด้งเชือกเด้งพื้นอย่างเดียวตายแล้วฟื้นนะเด้งเชือกเด้งพื้นนี่คือตายแล้วฟื้นครับ นี่อันนี้คือเห็นกันชัดเจนเลยนะครับว่า อ่า ก็พอยืนคุยกันได้นี่ด้วย stun เนี่ยพอ stun ปุ๊บ อ่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะแบบไม่ทันออก skill อะไรได้เลยนะครับเพราะว่ามึนอยู่นะ เออเมากันอยู่ครับ อันนี้ตายเด้งพื้นเพียบเลยอ่ะให้ดูประมาณนี้ เออเผื่ออยากเห็นคลิปเต็มนะครับอ่าจัดเกียร์พอๆกันนะครับเพื่อที่จะดู ความชัดเจนนะครับจริงๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเหมือนนักฟุตบอลน่ะคือ เอฟ ซี ตีกันเองนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะ Ranger บางตัวมันก็ยังใช้ได้อยู่แหละอยู่ที่ว่า มีตัวใหม่มาทดแทนไหมเป็นลูกรักเราไหมแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับอ่ะมาเจอพ่อมาเอาพ่อมาตีหน่อย มาดูกันครับคือ top ตำนานยังมีคนใช้อยู่เยอะนะสำหรับตัวดำนะครับคือแม้ว่าถ้าไล่เวทจะช้ามากนะครับแต่เป็นตัวที่ถึกแล้วก็ดูจะตีหนักอันนี้ผมทดสอบให้ดูชัดๆนะ อ๋อผมว่าว่าทำไมมันปล่อยตัวไวเกียร์ไอที่สองผมใช้ดาบปลุกพลังอันนี้เขาจะปล่อยตัวไวก่อนนะนี่ดูเขาโอ้โหทะลักปล่อยออกมาเลยนะอันนี้เปรียบแน่นอนนะปล่อยตัวมาเยอะนะครับ อ่าใส่เกียร์ดาบปลุกพลังมันปล่อยตัวไวนะครับ อ่าให้ดูกันเบื้องต้นนะเผื่ออยากจะเห็นฉบับเต็มนะครับอ่ามาลองดูกันครับนี่โดนทุบหัวปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ เออฝั่งเรายิงกระเด็นนี่กระเด็นอยู่นี่กระเด็นอยู่ เออนี่ได้อยู่ครับแต่ก็จะไม่ตายเลยครับเออแต่ฝั่งเราเนี่ยน่าจะยืนได้ยาวหน่อยเพราะว่า มีฮิวครับมีฮิวก็จะยืนได้นานหน่อยนะอ่ะแต่ฝั่งนั้นปล่อยตัวมาพึบเลย เอาประมาณนี้ดีกว่า อ่ะถือว่ายืนคุยกันได้ครับ อ่าส่วนใหญ่จะยิงกระเด็นซะเยอะนะนี่มีตายอ่ะมีควันขึ้นบ้างนะครับอ่าดูฝั่งเราควันขึ้นบ้างไหม อ่าควันไม่ขึ้นนะไม่มีคนจุดไฟครับควันไม่ขึ้นเลยครับอ่ะให้ดูประมาณนี้เออเผื่ออยากดูคลิปฉบับเต็ม อ่าบางทีมันก็เล็กๆน้อยๆนะ Ranger ตัวเก่าแล้วก็แน่นอนโดน nerf ไปตาม step นะครับแต่ถ้าเกิดมีเกียร์ดีก็ยกระดับขึ้นมา อ่าฉะนั้นก็เบื้องต้นประมาณนั้นครับ อ่ะลองเล่นกันเป็นทีมดูดีกว่าครับ อ่าคือทีมผมเนี่ยอยากได้บากินะ <laughs> อยากได้บากิคือผมไม่ได้ใช้ฮิมาวริครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเปราะบางแค่นั้นเองนะครับคือเกียร์ผมก็เน่าอยู่แล้วไงเกียร์ถึกๆนี่แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไม่ปล่อยเอลซ่าดูนะครับ อ่าว่าแบบอ่ะ damage ไม้ในทีมมีตัวเดียว ใช่อ่ามา ดูครับว่ามันจะช่วยเก็บกวาด ธาตุน้ำได้บ้างไหมครับ อ่าลองดูนะลองไม่ปล่อยเอลซ่านะครับ คือมีคนถามแล้วครับว่า baki จะมาแทนเอลซ่าไหมนะครับมันขึ้นอยู่กับทีมขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแหละขึ้นอยู่กับตำแหน่งทีมด้วยแหละว่าแบบตัวจะเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับ หลายๆอย่างมีผลนะแต่ถ้าเป็นผมผมก็ใช้คู่กันไปนะครับ เออถ้าชอบก็พยายามใช้มันคู่กันคืออย่างน้อยมันก็คนละธาตุอยู่แล้วอะแล้วก็ reset แต่ตัวติดไม่เหมือนกันนะผมบอกเลยนะติดดีไม่เท่ากันนะครับ โอ้โหโดนครับนี่ครับแร่หนืดนะยังเป็นทางที่ยังใช้ดีอยู่นะ อ่ะค่อยๆปล่อยไปทีละนิด ค่อยๆปล่อยตัวสู้เขาไปอ่ะผมขอเอาเอลซ่าออกมาสู้หน่อยเริ่มจะตึงแล้ว เริ่มจะตึงแล้วนะคือ combo เนี่ย บนเนี้ยมันโหดอยู่แล้วนะครับ อ่า คือบอทเนี่ยโอเคละบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอบอทโหดมากนักแต่ถ้าเกิดบอทเป็น combo ปุ๊บเนี่ย ผมว่าเรามีสิทธิ์แพ้ได้นะครับเนื่องจากว่าอ่า มันต้องปล่อยตัวออกมาสู้กันเยอะอ่าแล้วก็ทีมไหนเนี่ย damage ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมันค่อนข้างมีผลนะครับ มันพอติดความสามารถปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับความสามารถ hyper นะครับอ่าตัวหนืดได้หนืดอยู่ห้าวิอะไรประมาณนี้มันก็ส่งผลให้ Ranger ปล่อยตัวได้ลดน้อยลงแน่นอน Ranger ปล่อยตัวลดน้อยลงก็มีผลครับทำให้ทีมเนี่ยแพ้ได้ง่ายขึ้นอ่าเจอบอทก็แพ้ได้นะบอทกากแต่ถ้าเกิดเราฆ่าเขาไม่ตายครับ อ่าความสามารถติดดีเลยครับ อ่านี่ต้องเอาเอลซ่าต้องปล่อยเอลซ่ามาสู้เห็นไหม reset มีผลนะ อ่าก็ เอาให้มีก่อนเอาจริงเออมีเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนึงว่าจะเอาตัวไหนออกดีแค่นั้นเองตอนนี้เอาใจช่วยนะอยากให้เปิดได้ครับเพราะว่ารอบนี้นะครับคือ Ranger ครับกับเกียร์เนี่ยมาเต็มจริงรอบนี้จัดเต็มจริงคือเกียร์เนี่ยมันเชื่อขนมกินได้อยู่แล้วผมเพิ่งทำคลิปบอกไปเองเพราะว่ามีความรู้สึกคือตอนนั้นนะผมได้ข้อมูลมาแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยจะมาไหมผมไม่รู้เรื่องเกียร์นะผมไม่รู้ข้อมูลเรื่องเกียร์ว่าจะมาหรือเปล่าอ่าผมรู้เรื่อง collabo ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยรอบนี้จะมีอะไรพิเศษไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าได้ข่าวว่าเหมือนเขา อ่าอวยของทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพิเศษนะครับ อ่าก็เลย แอบคิดว่าเกียร์จะพิเศษไหม <laughs> โอ้มาหมดเลยเต็มเลยครับตึงเลยครับตอนนี้คือหลายคนหน้าตึงเลยนะเออถ้าเกิดเปิดได้ก็ยินดีด้วยครับหน้าตึงเพราะเปิดได้ครับบางคนเปิดไม่ได้ก็หน้าตึงเหมือนกันเออฉะนั้นครับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะอ่ามันเป็นปลายเดือนครับก็เพิ่มโอกาสคู่เทพแค่นั้นเอง อ่าใครแบบมือสั่นมือลั่นทนไม่ไหวนั่งทับมือไม่ไหวครับก็เปิดสู้ไปนะครับเพราะว่าผมเห็นคนเปิดได้บากิลืมเลยนะเปิดได้ก็ลืมอยากได้ครับอยากได้จริงอ่าเดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งนะน่าจะเอาบ้างวะเออเผื่อบากิมาแล้วเดี๋ยวอ่าเพิ่มโอกาสคู่เทพเปิดอีกแน่นอนผมวางแผนไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะมีการเปิดตั๋วก่อน เออเผื่อแบบหลงๆมาบ้างนะคือบางไอดีผมเนี่ยได้โอลิเวอร์ก็โอลิเวอร์นะดีนะใช้ดีนะ เออแต่บากิอยากได้มันจะได้ทดสอบไงได้รีวิวด้วยครับ เออหลักๆเน้นไปนะคืออย่างที่บอกรอบนี้เกียร์เนี่ย อ่าได้บอกไปแล้วว่าแบบเฮ้ยเราถือว่าประสบความสำเร็จจุดหนึ่งนะครับที่เรากับทีมงานช่วยกันผลักดันผู้พัฒนานะครับให้แบบว่าเฮ้ย หกดาวเนี่ยอย่าให้มันแบบเหมือนเหมือนได้มาเพื่อย่อยทิ้งอ่ะ เออมันต้องให้แบบคนที่แบบเกียร์เขาไม่ค่อยมีเนี่ยให้เขาแบบพอจะแบบมีอะไรให้ได้ใช้บ้างนะครับปรากฏว่าเกียร์หกดาวโอเคนะอ่าถือว่า ดีขึ้นครับนี่พลังชีวิตหลบ skill ลดแรกครับดีแน่นอน อ่าส่วน Ranger นะครับตัว อื่นๆที่แบบไม่ใช่คู่เทพไม่ใช่ตัวพิเศษอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบเหมือนแบบ ไอ้เน้นสะสมไป ตัวเกมเขาคิดแบบนั้นนะไอ้เน้นสะสมไปไอ้บางคนอาจจะชอบเขาก็ใช้ได้นะครับเราก็จะแบบว่าเฮ้ยให้มันมีอะไรได้บ้าง เริ่มเห็นแล้วนะ damage สอง skill ไม่ทะลุก็จริงนะแต่เป็น damage ก็เอาไปใช้ได้นะครับหลีกเริ่มต้นนะเกิดเป็นตัวชอบของใครเป็นพิเศษนะครับอ่านำมาใช้ได้นะครับอันนี้ผมมองว่าเฮ้ยเริ่มประสบความสำเร็จแล้วล่ะจุดหนึ่งอ่ะตัวบินไปก่อน ตัวบินไม่เล่นครับ อ่าเอามาไปก่อนไปก่อนไปก่อน นะครับคนไทยนี่ต้องไปเคลียร์กันภายหลังนะเพราะว่า คือผมโดนตีเยอะอยู่งานคือใครตีผมผมก็ตีคืนนะให้ดีหลังนะ อ่าถือว่ามันไม่ได้เป็นกฎเกมนะ คือผมก็ไม่ได้อยู่บนตำนานด้วยนะครับอยู่วันนี้ก็ตีตีกันไป อ่าใครรักใครชอบใครอยากจะทดลองทีม จัดมาครับ อ่าเราก็คือเล่นเกมเดียวกันน่ะเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรกันนะอ่าตีกันก็ถือว่าเป็นการ ทดสอบทีมกระชับมิตรกันไปแค่อย่าโกงพอนะครับ ผมส่งตรงได้ครับ เอาตรงๆเลยนะครับแต่ผมไม่ทำนะ ผมสามารถส่งตรงได้นะครับใครที่แบบโกงมาตีผมแล้วโกงนะ คือไม่อยาก ไม่อยากเพิ่มงานไม่อยากเพิ่มงานในทีมงานเขานะ ก็ตีกันขอให้ใช้ฝีมือแล้วกันครับตีกันได้ครับ แจกแต้มได้นะแจกแต้มได้ด้วยนะ อ่าจะขอบคุณมากครับ คือเพราะว่าเหมือนประมาณว่าสมมตินะวันหนึ่งแบบว่า โอ้โห เจอแต่คนรู้จักเนี่ย ขนลุงเนี่ย <laughs> แจกแต้มหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตีกันบ้างนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายส่วนใหญ่คือจะแบบ ซีเรียสมากเกินไปประมาณนี้ไอ้ผมรีหนีทำไมวะ <laughs> ผมรีหนีที่เมื่อกี้ทำไมน่ะ อ่ามีตัวบินหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ ทดสอบรอบสุดท้าย โอเค ภาพรวมนะผมว่าเป็นตัวที่ปั้น max ได้ถ้าไม่มีกบก็เวลหนึ่งร้อยสี่สิบสลับ hyper เอาไปติดความสามารถได้ครับ เออเผื่อจะมีเกียร์ปล่อยตัวไวนะครับหรือนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับเอาเกียร์ฟรีนะไม้คทานเกียรติยศเนี่ยเออปล่อยตัวไวไปเอาเผื่อบางคนอาจจะมีอ่าเกียร์ช่องกลางดีๆหน่อยอาจจะมีอ่า รองเท้าเรียวนาดเออใช้ได้ครับ แล้วก็กระดิ่งอ่ะรองเท้าเรียวนาดกระดิ่งช่องแรกก็ใช้เป็นปล่อยตัวไวไปเลยไม่เอา damage ไปเออเน้นปล่อยตัวมาติดความสามารถอ่าเผื่อไม่ได้ปั้น max นะได้ครับคือเกมนี้มันมีทิศทางให้เราเลือกนะครับ อ่าให้มันเป็นทางออกเยอะแยะนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีนะครับแล้วก็อ่าศึกษาหาความรู้ครับมันก็ไปได้ครับ นี่พี่เจม่วงครับก็ยังเป็น เอ็ม วี พี ในเกมนั่นเองอยู่นะครับ ใช้แร่น้อยด้วยไง แค่มันเปราะแค่นั้นเองนะครับไปอยู่ในเกมตั้งรับว่าบางทีก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้าง เออบางทีก็เดินมาก็หงายเลยครับ สงสัยจะเหนื่อยนะครับเนี่ยอย่างหนอนแสงจริงกับผมปั้น max ได้นะอนุบิสด้วยครับปั้น max ได้อ่าอนุบิสนี่ผมทำเก้าดาวได้ด้วยนะแต่ว่า ขอทำตัวใหม่มารีวิวดีกว่าแค่นั้นเอง อ่าเน้นรีวิวก่อนเออเขาจะได้แบบบางคนอาจจะแบบคือ มีวัตถุดิบพอดีเป๊ะผมเห็นใจนะคนที่แบบมีวัตถุดิบพอดีเป๊ะแล้วแบบต้องเลือกเนี่ยแต่บางทีส่ง Ranger มาให้เลือกเนี่ยแบบว่าเฮ้ยมันได้หมดว่ะเออเพียงแต่ว่าเราต้องไปศึกษาว่าเฮ้ยอย่างทีมเราเนี่ยมันมันขาดอะไรอยู่ หรือชอบเป็นพิเศษหรือทาง skill แบบเนี้ยเฮ้ยมีเอาไว้เนี่ยดีประมาณนี้ หลายตัวนะ อ่าแต่บางตัวคืออาจจะแบบเป็นลักษณะตัวป่วนเป็นตัวเสริมอย่างนี้นะครับถ้าปั้น max เป็นตัวแรกอาจจะไม่ได้ช่วยทีมสักเท่าไหร่ หรือแบบเอาไว้ก่อนก็ได้อ่ะปั้นมาเดี๋ยวรออนาคตประมาณนี้แต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยต้องการตัวมาแบกก่อนเป็นพิเศษนะครับ อ่าซึ่งนะครับ โอลิเวอร์ก็อยู่ในข่ายที่ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆ Ranger มีความถึกครับ Ranger มีความถึกสูงนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็อ่า damage เป็น damage สะสมได้ damage ดูไม่หนัก อย่างที่คาดหวังแต่ว่าปล่อยตัวมาเยอะเป็น damage สะสมได้นะก็คือปล่อยมาหลายตัวไงเหมือนเหมือนแบบเราดีดหูอะดีดเบาๆใช้นิ้วก้อยดีดแต่ลองดีดเป็นร้อยทีเป็นพันทีเดเจ็บไหมล่ะอ่าอย่างเงี้ยเราเรียกว่า damage สะสมนะครับเอาวันนี้ภาพรวมถือว่าผมชอบนะ อ่าถือว่าไม่ผิดหวังนะครับในการปั้น max นะครับ อ่าแล้วก็น่าทำเป็นเก้าดาวเดี๋ยวรอดูทำเก้าดาวนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันอ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการเปิดกาชานะครับอ่าถ้าไม่มั่นใจก็วันศุกร์นะครับสี่ทุ่มวันศุกร์นะครับเพิ่มโอกาสคู่เทพนั่นเองนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ